ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไว ได้เงินทันทีเพียง 2 นาที ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี้ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ด้วยนะครับนักลงทุนใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบ 0.76% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 1.18% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ 1.76% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสบดี โดยตลาดนั้นถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดการเอาไว้ หลังจากตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ของสหรัฐนั้น ขยายตัวแข็งแกร่งที่สุดในรอบเกือบ 2 ปี ขณะที่ดัชนี NASDAQ นั้นดิ่งลงอย่างหนักเนื่องจากนักทุนเทขายหุ้นบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะครับก็ได้มีการเปิดเผยตัวเลขประมาณการ GDP ไตรมาสที่ 3 ประจำปี 2566 ครั้งที่ 1 โดยระบุว่า GDP ขยายตัว 4.9% ซึ่งเป็นการขยายตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบเกือบ 2 ปี และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ที่ระดับ 4.7% หลังจากที่มีการขยายตัว 2% และ 2.1% ในไตรมาสที่ 1 และ 2 ตามลำดับ คุณเกรก บาซัก นักวิเคราะห์จากบริษัท AXS Investments ได้กล่าวว่า แม้ว่าตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 3 บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะรอดพ้นจากภาวะถดถอย แต่นักลงทุนก็กังวลว่าเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเช่นนี้ อาจจะทำให้เฟดนั้นตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลาที่นานกว่าที่คิดเอาไว้ครับทุกท่าน ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับนักลงทุนครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบกันไปนะครับผมเผชิญกับข่าวที่ว่าอิสราเอลชะลอการโจมตีภาคพื้นดิน สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดร่วงลงกว่า 2% ในวันพฤหัสบดีหลังจากมีรายงานว่าอิสราเอลนั้นชะลอการโจมตีภาคพื้นดินในฉนวนกาซาซึ่งทำให้ความวิตกกังวลดังกล่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางเริ่มลดน้อยลง นอกจากนี้ตลาดน้ำมันได้ถูกกดดันจากรายงานสต็อกน้ำมันดิบที่สูงเกินคาดของสหรัฐ ซึ่งเป็นการบ่งชี้ถึงภาวะอุปสงค์ที่ซบเซาลงครับทุกท่าน ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับเมื่อคืนนี้ก็ยังสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับ 2.5 เหรียญนักลงทุนรุกซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยครับทุกท่าน คือพูดง่ายๆครับว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยเหมือนจะดีบางช่วงบางตอนนะแต่ผมไปลองสรุปข่าวดูแล้วเมื่อเช้านี้พบว่ายังไม่ค่อยดีนะครับนักจุดครับและอาจจะมีโอกาสบานปลายไปเป็นสงครามอีกหลายประเทศเลยในเขตตะวันออกกลางอย่างเช่นกาตาร์ประหารนะครับชาวอินเดีย8รายด้วยกันข้อหาเป็นสายลับให้กับทางฝั่งอิสราเอลอันนี้คือประเทศกาตาร์นะครับแล้วก็ทางอียิปต์ก็มีการรายงานเหมือนกันว่าเขตพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับฉนวนกาซาห่างกันไปประมาณ200 กิโลเมตร มีจรวดยิงไปตกแถวนั้นครับโดยยังไม่ทราบฝ่ายแต่แน่นอนครับว่ามีผู้บาดเจ็บนะครับเกิดขึ้นตรงนี้ก็เป็นการสะท้อนให้กับเราได้เห็นนะครับว่าเอาจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้สงบขนาดนั้นครับคุณผู้ชมสำหรับสถานการณ์ในตะวันออกกลางไม่อย่างนั้นราคาทองคำของเราที่เจอตัวเลข GDP กดดันเมื่อคืนนี้ก็ไม่น่าจะสามารถฟื้นกลับขึ้นมาได้แบบนี้แล้วครับขอบคุณครับ